ปูมัณฑนาเดือด ฟ้องเรียกค่าเสียหาย 20 ล้าน จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เรียกว่าเป็นมหากาพย์ทวงหนี้ที่ฟาดฟันกันแบบไม่รู้จบสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ปูมัณฑนา ที่ล่าสุดขึ้นโรงพักสน.ทองหล่อ แจ้งความดำเนินคดีเอาเรื่องคู่กรณีที่ไม่หยุดทำลายชื่อเสียง ประกาศเรียกค่าเสียหาย 20 ล้านบาท ลั่นทวงหนี้ผ่านสื่อเป็นการใช้สิทธิที่ผิดวิธี โดยเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ปูมัณฑนาได้โพสต์อินสตาแกรมระบุว่า วันนี้มาดำเนินคดีกับคนจุดๆๆที่ไม่หยุดทำลายชื่อเสียงของปู่เพิ่ม จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เรียกค่าเสียหาย 20 ล้าน เพราะมีผลกระทบต่องาน สนุกปากกันมากก็รอรับผลของการกระทำที่ทำลายชื่อเสียงคนอื่นกันได้เลยค่ะ การทวงหนี้ผ่านสื่อเป็นการใช้สิทธิผิดวิธี และกฎหมายหรือศาลไม่รับรองให้ทำได้ เก่งออกสื่อประจานคนอื่นกันมาก ก็ไปเก่งกันต่อหน้าศาลต่อก็แล้วกันนะคะ ในเมื่อไม่หยุดออกสื่อด่าปู ก็มาดูกันว่าจะโดนกี่คดีค่ะ ถึงเวลาลุกขึ้นสู้ด้วยกฎหมายในแบบของปัญญาชนอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะ ต้องบอกว่าปูมัณฑนาแรงไม่มีแผ่ว ออกมาฟาดเจ้าหนี้รัวๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ